การดื่มน้ำเย็นช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าน้ำอุ่นถึง 25%จริงหรือ ถ้าอยากรู้ต้องดูจนจบคลิป หลักการทางวิทยาศาสตร์อยู่ที่กระบวนการที่เรียกว่า thermogenesis หรือการสร้างความร้อนในร่างกาย เมื่อเราดื่มน้ำเย็นที่อุณหภูมิประมาณ 3 องศาเซลเซียส ร่างกายต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น เพื่อปรับอุณหภูมิน้ำให้เท่ากับอุณหภูมิภายในร่างกายที่ 37 องศา งานวิจัยจาก Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism พบว่าการดื่มน้ำเย็น 500 มิลลิลิตร ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ 30%เป็นเวลา 40 นาที กระบวนการนี้เผาผลาญแคลอรี่ได้ประมาณ 17-25 แคลอรี่ต่อแก้ว ถึงแม้จำนวนแคลอรี่ที่เผาผลาญจะไม่มาก แต่หากดื่มสม่ำเสมอตลอดทั้งวัน จะช่วยสนับสนุนการควบคุมน้ำหนักได้จริง นี่คือเหตุผลที่นักโภชนาการหลายคน แนะนำให้ดื่มน้ำเย็นสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ถ้าชอบเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆ แบบนี้ กดติดตามไว้เลยนะ